อุ้ย ปาดอีหยัง ยุบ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  หลังพุ้นก็ยุบยุบพุ้น เอ้ย เอาตัวพี้ก่อน เอาแนวตักมานำนะครับ โอ้ย พุ้นพี่น้อง พี่น้อง เข้าบ่ เข้าบ่ เดี๋ยวโซ่ก่อน นี่ครับ มันหมานครับ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม มื้อนี้มาหาเลาะใส่เบ็ดครับ บ่แม่นมาหาเลาะดอก เบิ่งหม่องไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะ ทางมานาเจ้าของนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ น้ำมันบกลง เหลือแต่หม่องเดียวนะครับ หม่องนี้สิเลิกกว่าหมู่นะครับ เอาเบ็ดมา 10 หลังนะครับ มากับพ่อ ก็ทำการใส่เหยื่อเขียดนะครับ เขียดก็ขวดหาเอานำขี้ตม นำขอบสระนี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิพามาลุ้นนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด อึ๊บ มาตีเบ็ดก็มาตีแต่แถวนี้แหละครับ ฝั่งนั้นก็ใส่บ่ได้ละ ใส่ได้แต่ฝั่งเดียว อันนี้เหยื่อขี้กระเดือน ขี้กระเดือนอีหยังดอกตัวแดงๆ ม้วนใส่โลด เป็นปุ่มอยู่บัดนี้ ใส่ไว้ใกล้กันแท้ ใส่ไว้ใกล้ๆเลย 2-3 เมตร มาตีเบ็ดนี่ เห็นมันบ่อนขึ้นนี่ พุ้นนี่ อู้ มันขึ้นมาจิบน้ำ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิมาลุ้น ว่าสิมีแต้มบ่นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ทำการใส่ไปก่อนนะครับ เขียดก็จักเขียดอิหยังดอก คันได้เขียดโม่นี่สิคือแฮง คือแข็งแต่ดิน
เหนียวแฮง
ปักใส่ขาบ่ ปักใส่ขานะครับ มันสิลอยดองแดงดองแดงบัดนี้ เบ็ดก็เหลาไว้แต่โดนนั่นล่ะ ใส่ได้ว่าแม่นสิ 2 ปีแล้วบ่ สิ 3 ปีละ มาเบิ่งฝั่ง ไปสุดส่ำนั่นนะครับ อยู่หั่นก็แห้งเบิดน่ะ อยู่เทิง แต่ก็มีอยู่หน่อยนึง แต่ก็คือสิบ่มีปลาดอก ไม้ก็หลายนะครับ อยู่ในนี้ เพิ่นเฮ็ดเยาะ ตอนนี้ก็ทำการใส่ไปก่อนนะครับ เขียดพอบ่ล่ะ เขียดเป็นตาพอ
พอ เหลือสี่หลัง
ใส่บ่หลายนะครับ ใส่พอได้ยาม เบ็ดฮ้างก็ยังมีอยู่ตั๊วนี่ น้ำบกเร็วแฮง เพิ่นสูบน้ำนะครับ เพิ่นสูบเฮ็ดสวนพู้น เหลือสามหลังนะครับ ใส่อ้อมไปหั่นจักหน่อย เดี๋ยวมื้อแลงสิมาลุ้นกันนะครับ 10 หลังเนาะพ่อ ถึง 10 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหลังบ่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหลัง ใส่เก้า มาลุ้นกันนะครับ ตอนแลงครับผม
มาฮอดค่ำแล้วครับบัดนี้ มายามครับผม มาเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ หยังลอย โอ้ โอ้
อุ้ย ลงมาหลังแม่
อุ้ย ปาดโถพี่น้อง ปาดโถ เอาแล้วครับ เหยื่อเขียดทำงานครับผม เหยื่อเขียดทำงานแล้วนะครับ นี่
โอ้ย มีมันแท้เต้
จัก
ขึ้นได้บ่เนาะบัดเนาะ
อุ้ย ตกปอกซ้ำบัด อุ้ย ตัวงามแฮงพี่น้อง อ้วนซ้ำบัดนี้ อุ้ย บ่มิ่นดอกซ้ำนี่ อยู่ดีอยู่ โอ้ย <coughs> จับให้พี่น้องเขาเบิ่งดิ โอ้นน่ะ เดี๋ยวบ่เบ็ดออก นี่ ของแท้ครับ เหยื่อเขียดทำงานครับ
เอาเข้านี่ก่อน ค่อยปลด
อย่าเฮ็ดให้เสียชื่อเสียงได้ <laughs> ตัวแรกแหกหมานครับผม อู้ บักคูรูเลยปะ เหยื่อบ่ทันหาอยู่ ว่าสิมาไต่เขียดนำนะครับ พี่
นี่เขียดน้อย
เขียดก็ยังอยู่นี่ หลังนี้ก็ยังอยู่ ปักแต่ขามันนะครับ ปักเอาแต่ขา
เหมาสองที่ตัว
ใส่สองตัวเลยบ่
ตัวน้อย
ก็ว่าตัวหนึ่งหลอนแล้วก็ยังตัวหนึ่ง
ตายสอง ตัวนั้นยังเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เขียดยังอยู่ นั่นครับ หลังหนึ่ง เห็นบ่ครับ
ตัวนี้เป็นเหยื่อขี้เดือนเลยติ
บ่
ขี้เดือนแดง
แม่นอยู่ดอก ปีนั้นเฮาเอาฮวกเด้เนาะมาใส่ ฮวกเขาเพาะเอง
ตาย
ว่าแม่นเหยื่อเขียด บ่แม่น เหยื่อขี้กระเดือน ขี้กระเดือนแดง แม่นล่ะ ยังบ่ทันแม่นเหยื่อเขียดนะครับ ตัวนี้หลอน ตัวนี้ก็ขี้กระเดือน
ตัวนี้ขี้กระเดือน
แสดงว่าเหยื่อเขียดนี่บ่ทันได้ผลตัวนี้
เหยื่อเขียดเอายังเช้า
เอาเขียดโม้แล้วบ่มาใส่ เกาะปากเลยแหม มันสิคือกว่าเขียดอันนี้ <coughs> ไปครับ ลุ้นครับ อุ้ย เอา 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 เอาอีกแล้วครับ หลังหนึ่งครับผม ไอ้ ตัวนี้เหยื่อเขียดครับผม ปลาค่อคือกันครับ
กอกน้อย กอกน้อย กอกน้อย
นี่ ขึ้นมาแล้ว
ตัวนี้ให้มิ่นคัก
<coughs> กินมิ่นแท้วะ สองแต้มนะครับ
10 หลัง
ใส่ทั้งหมด 10 หลังนะครับผม พุ้นน่ะ เขียดอีโม่ ตาเป็นแถวอยู่ไหม พุ้น เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง นั่นครับ นี่ เห็นบ่ เขียดอีโม่ นี่ <coughs> เขียดอีโม่นี่ต้องเกาะปากเลยนะครับ
เดี๋ยวไปไต่เอาก่อน ใช่ล่ะ
จัก จังนั่งอยู่นี่ ฮอดไสดู นี่ครับ เกาะปาก ห้อยต่องแหล่งไปแนวนี้เลย ยามนั้นเพิ่นก็สิขึ้นมาสวบเอง คันแม่นปลาใหญ่อีหลีนี่ เขียดส่ำนี้ถือว่าตัวน้อยนะครับ ส่ำนิ้วมือนี่ มาฮอดตอนเช้าแล้วนะครับ มายามเบ็ดครับผม นี่ เอามอเตอร์ไซค์มานะครับ เดี๋ยวมายาม
ยืนหม่องเดียวแนมเห็นเบ็ดพี่น้อง
ยืนหม่องเดียวแนมเห็น โอ้ย พุ้นพี่น้อง ปาดโธ่ โอ้ อุ้ย ปาด อีหยัง ยุบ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  หลังพุ้นก็ยุบยุบพุ้น เอ้ย เอาตัวพี้ก่อน เอาแนวตักมานำนะครับ ตัวนี้สงสัยเป็นเหยื่อขี้กระเดือนนะ โอ้ อันเหยื่ออันอีหยังล่ะ ขี้เกียจบ่ โอ้ย พุ้นพี่น้อง พี่น้อง เข้าบ่ เข้าบ่ เอา นี่ มาแล้ว โอ้น่ะ เหยื่อเขียดทำงานครับผม เอ้ย โยบๆ กันทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนพ่อบัดนี้
ตัวนี้ ตัวนี้บ่ใหญ่ดอก แนมเห็นน่ะ โอ้ ตัวนี้ดีด
ตัวนี้ดีดนะครับ
ดูด
โอ้ย เดี๋ยว มาหม่องเป็นแปนก่อน อ้าโธ่
เปิดไว้
ถ้าเพิ่งปลดเด้อ ใส่ไว้เลย เดี๋ยวโซ่ก่อน นี่ครับ มันหมานครับผม อ้าว เออ นี่ล่ะ เหยื่อเขียดทำงานนะครับ เขียดอีโม่นะครับ ตัวนี้ดีดนะครับ เขียดหมู่นี้ก็ตายเบิดล่ะ คือบ่ตัดเบ็ดเลย บ่
ดิ้นซื่อๆ เห็นเบ็ดเลย
โอ้ย เกือบแม่นเบ็ดถอนว่างั้น
เบ็ดมา
เกือบมาบ่ทันนะครับ หยวบหยวบเลย อู้ สองหลังติด
ตัวนี้เห็นแล้วบ่ใหญ่ก็เลยไปเอาตัวนั้น ตัวนั้นมันสิถอน
ตัวนั้นมันเอนลงแฮง
นี่มันออกมาหลายเติบแล้ว
โอ้ย นี่ครับ เหยื่อเขียดทำงานนะครับผม ของแท้นะครับ เขียดอีโมนะครับ
ถือมา ถือมา หลังนู้นน่ะมีกิน
โอ้ย นี่ เอาแนวตักมานำนะครับ
อุ้ย ใกล้ถอนแล้ว เหลือน้อยเดียว
นี่ เขียดทำงาน
ทางพุ้นคือมีที
จัก ทางพุ้นคือมิดแท้
เอ้า มันถอนไปแล้วคันหนึ่งอยู่หั่น
จัก อยู่มุมหลังสุดท้ายไหม
เบ็ดเสียบ่
เอ้า
ไปแล้วนั่นโต โอ้ บ่แม่น อยู่ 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 เห็นอยู่
โอ้ น่ะ
เอาใส่ นั่นมันเบ็ดถอน ตกใจเบิด
นี่สองแต้มครับผม มื้อคืนมาก็ได้สองแต้มนะ นี่ โอ้ สองตัวนี่โลแล้วนะครับ โลกว่าแล้วนะครับ
เนี่ยมัน บ่มี เก็บ
เก็บเบ็ดนะครับ
คือบ่ทำงาน คืนกะสอง มื้อเช้ากะสอง
เบ็ดถืกแต่อยู่หม่องเดียวๆ แหม
มันเป็นเตียนเนาะ
แม่นอยู่ เขียดอีโม่เหยียดคิงนิ่งหมดแล้ว เมื่อคืนถืกอยู่หลังนี่นะครับ หลังสุดท้าย มื้อคืนมาใส่นี่ สงสัยสิถืกแต่เหยื่อขี้กระเดือนทุกหลัง ถ้าแม่นมีขี้กระเดือนก็สิเอามาใส่อีกนะครับ หาขวดเอา เมื่อคืนขวดได้ในขี้ตม จุ่มน้ำก่อน โอ้ย หยวบหยวบเลย คันแม่นเบ็ดถอนนี่คือสิบ่เห็นเลยนะ
ของอยู่ใต้ ไปออกไปสองข้อมือแล้ว
ใหญ่ๆ เลย ถือว่าเขียดทำงานนะครับ พุ้นน่ะ เบิ่งมันบ่อน ผู้ใหญ่บ้านเปิดเพลงนะ
ตัวนี้บ่แม่นคนถอนเอา
เป็นหยัง
คืออยู่สูงแท้ เขียดก็บ่หนักปานนั้นเด้
เจ้าของเสียหม่องใดล่ะ
ที่หลายฮูอยู่เด้ นี่แหน่ จั่งซี้ล่ะ
เอา
เขียดก็บ่หนักปานนี้ พอสิเอาลงได้ มันแข็งอยู่ มันก็ยัง
ซ่างมัน เดี๋ยวคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ 10 หลัง ยามตอนแลงกับตอนเช้านะครับ 4 แต้มนะครับผม มื้อคืนได้สอง ตอนเช้าได้สองนะครับ ตอนเช้านี่น้ำหนักนี่ได้หลายกว่าตอนแลงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พุ้นนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ